ชากาแฟนี่คือทานได้เลยนะอ๋อ น้ำเปล่าก็คือในตู้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องแล้วนะก็ ห้องนี้นะเป็นห้อง confirm นะฮะว่าเป็นห้องที่ชิคสุดๆนะสำหรับผมพื้นที่นอนนะจะนุ่มจริงหรือเปล่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยนะ ตอนนี้มีหมดแล้ว ครับ
เส้นอย่างค่ะ
เป็นเส้นเล็กแล้วกันเนาะครับผม เพื่อนๆตอนนี้นะผมแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับก็ save แรงไว้นะ ค่อนข้างที่จะค่ำแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยแวะเข้าไปเนาะโอเค โอ้เพื่อนๆตอนนี้ ฝนตกหนักมาก <laughs> ผมมาที่แม่ริมนะตอนนี้นะคือกำลังมา เช็คอินนะครับผมผมจองที่พักไว้นะครับโอเค ฝนตกหนักมากตอนนี้ <laughs> ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ ฮะทีนี้เดี๋ยวชำระครับที่ว่า เอ่อที่จองจองไว้เมื่อกี้ ครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาเช็คอินนะเป็นเวลานะเวลานี้นะครับเป็นทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับที่นี่เนาะ <laughs> พอดีจับจังหวะ
กำลังดีค่ะ
อากาศกำลังดีฮะโอเชะเลยโอเค โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้นะผมกำลังจะเข้าที่พักนะครับ อ๋อเป็นห้องนี้นะครับครับผมได้ห้องพักแล้วนะตอนนี้ <laughs> ว้าวห้องพักกำลังสวยมากๆครับตอนนี้ พวกแอร์รีโมทใช่ไหมแล้วก็รหัส ไวไฟ อยู่ตรงไหนครับ
สี่ห้าตัวห้าห้าตัวนี้เลย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ก็ emergency ลงหาได้เลย
อ๋อครับผม ห้องนี้ก็คือปลอดบุหรี่นะครับเนาะเพื่อน
พ่นยาฆ่าเชื้อเรียบร้อย
ๆอ๋อเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับขอบคุณมากครับ รหัสก็คือตรงนี้ใช่ไหมพี่
สี่ห้าตัวห้าห้าตัว
ตรงนี้นะรหัส ไวไฟ เนาะโอเค อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นรีโมทปิดนะครับแล้วก็โอเค อ๋อได้ครับว้าว ว้าว เราต้องรอ รออากาศตอนเช้านะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะแบบ เอ่อขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับที่ใจดีนะครับผม <laughs> ที่พักนะครับผม ชากาแฟนี่คือทานได้เลยนะอ๋อ น้ำเปล่าก็คือในตู้นะครับ นี่ นี่ครับ มีน้ำเปล่าให้นะหนึ่งสองสองขวด โอเคครับเพื่อนๆเรามาดูห้องน้ำกันนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่ในที่ห้องน้ำแล้วแล้วก็อยู่ในห้องเพื่อนมาดูเนาะ ในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องน้ำเนาะ โอเคครับ ไปกันต่อนะ ครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องแล้วนะก็ ห้องนี้นะเป็นห้องที่ confirm นะฮะว่าเป็นห้องที่ ชิคสุดๆนะโอเค เดี๋ยวผมจะมา ลองนะฮะกระโดดดูนะ ดังมากเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะเป็นยังไงนะครับ สวยมากเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ที่นี่นะครับคือ อ่าห้องพักที่ดีที่สุดนะณเวลานี้ที่นี่ครับ นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูวิวว่าวิวข้างนอกจะสวยขนาดไหนนะโอเค ครับ
The next day.
Good morning ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาเช้าใช่ไหมก็ ผมนะครับก็จะออกไปข้างนอกไปดูวิวนะ แต่ที่นี่ก็เงียบมากๆเลยครับเพื่อนๆก็คืออยู่ในโซนแม่ริมนะครับก็ อยู่กับอ่าบริเวณด้านข้างของโรงแรมนะครับหรือด้านหลังนี่นะก็จะติดกับแนวป่านะข้างหน้านะครับ ไปข้างล่างเนาะ ไปดูข้างล่างกันนู่นลำธาร โอเคครับเพื่อนๆเราออกไปดูนะ ลงไปข้างล่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอีกโซนนะ เพื่อนๆครับตรงนั้นจะมี ชิงช้า เพื่อนๆครับตอนนี้นะผมมา อยู่บริเวณลำธารนะลำธารเล็กๆนะ บริเวณตรงนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นแนวป่าครับผมอยู่ใกล้กับแนวป่าก็ จะเป็น จะเป็นโขดหินนะฮะบริเวณตรงนี้เนาะถึงข้างล่างเลยนะครับ เพื่อนๆครับตั้งแต่ที่ผมเคยพักที่พักมานะก็ที่นี่เป็นหนึ่งในโรงแรมที่ ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมถ้าเต็มสิบนะผมให้ ผมให้เก้าเลยนะ เพื่อนๆครับแล้วตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับมีการรีโนเวทต่างๆเนาะด้านข้างของเรา นี่ โอ้โห ฟัก ว้าว นี่เหยียบได้ครับเพื่อนๆ เป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ ถ้า ข้างหลังของผมนะจาก วิวตรงนี้นะครับ วิวตรงนี้มา จุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะก็ ติดกับลำธารมากๆเลยครับผม <coughs> มองจากจุดนี้นะฮะก็จะเห็นตัวอาคารที่ผมพักนะ อยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับบริเวณหน้าโรงแรมเนาะ
Fifteen minutes later.
เพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับที่ผมทำนะก็ เอาไว้นะครับเป็นสัปดาห์หน้านะครับที่ผมจะต้องออกมาทำคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานนะครับข้างนอกนะ บริเวณโซนของแม่ริมนะครับโอเค คลิปนี้ครับบ๊ายบาย ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมจะคืนกุญแจครับให้กับ reception นะครับ นี่ครับคืนกุญแจนะครับ เช็คเอาท์เลยนะครับ
Six hours later.
อ๋อ นี่นะครับ เยอะมากตอนนี้ เห็นไหม บริเวณจุดนี้เป็นสนามหญ้า จัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนาะ ถ้ามองตรงนี้ก็จะเป็น แต่ละ